เราจั่วหัวกันเอาไว้บอกว่าเอ่อรักรักขมในพลังประชารัฐกระเทือนถึงรัฐบาลนะครับ
อืม
ไม่รู้ว่าเป็นความฟุ้งซ่านของผมคนเดียวหรือเปล่าหรือว่าชาวบ้านเขาคิดอย่างที่พวกเราคิดด้วยหรือเปล่าคุณสุปันคิดด้วยหรือเปล่าพี่ทวีคิดเห็นเป็นยังไงหรือผมเอ่อเมาเครื่องบินแล้วก็คิดฟุ้งซ่านไปว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรรักขมในในพลังประชารัฐแล้วรัฐบาลมันกระเทือนยังไง คุณสุปันลง
ผม ผมตั้งประเด็นไว้พอฟังจากที่คุณศักดิ์ชัยพูดถึงประเด็นนี้ผมก็ตั้งประเด็น
นะฮะ
เรียกแขกไว้ในใจตัวเองว่าพรุ่งนี้เนี่ยเอาเสวนาเนี่ยจะเล่นประเด็นนี้
ครับ อืม
แต่จะตั้งประเด็นไว้อย่างนี้ว่า
ครับ เออ
พลังประชารัฐแตก
ครับ
ลุงตู่ขาลอยจริงหรือ
เออ
ลุงตู่ขาลอยหรือว่าสื่อคิดไปเอง
อ่า
เพราะตอนนี้มันเริ่มมีมีมี
ครับ
ท่าทีมาจาก
ครับ
พลพรรครักลุงตู่
ครับ
หรือพลพรรครักพลังประชารัฐบอกว่าสื่อมันก็คิดไปเองคิดไปเรื่อย
อืมอ่า
ผู้หลักใหญ่ภายในพรรคเขาก็บอกว่ามันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรก็เพียงแต่แยกกันไปมันใกล้เลือกตั้งต้องแยกกันไปดูควบคุมพื้นที่หมด
อืม ครับ อ่าฮะ
ก่อนจะเข้ารายการเนี่ยผมก็เลยทดลอง กระแส
ครับ
ก็โทรไปหาผู้ใหญ่ภายในพรรคพลังประชารัฐสองท่าน
อ่าอ่าอย่างกระแส ครับครับ
ระดับรองหัวหน้าพรรคท่านหนึ่ง
อืม
ระดับรองเลขาพรรคท่านหนึ่งแต่ก่อนนี้โทรไปหนูว่าสุปันจะคุยเรื่องอะไรครับยินดีมากเลยที่ยังคิดถึงกันที่ให้โอกาสได้พูดคุยในรายการของสุปันครั้งนี้โทรไปโอ้ยเรื่องของพรรคพี่ไม่ไม่อยากพูดอะไรสุปันพี่ไม่อยากพูดเลยมันเรื่องภายในพรรค
ครับ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเขาเคลียร์กันก่อนผมก็เอ๊ะ
<laughs> เออ
ไม่ตกลงเราไม่ได้คิดกันไปเองแล้วนี่มันมันมี
อ่าฮะ
สุภาษิตไทยพูดไว้อย่างนี้พี่ทวีคุณศักดิ์ชัยและท่านผู้ชม
อืม ครับ
ไม่มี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 ฝอยใช่ไหม
เออ
ไม่เขาเรียกอะไรนะไม่มี
ไม่มีไฟไม่มีควัน
อ่า
เออ อ่าฮะ
ไม่มีฝอยไม่มีไฟไม่มีควันไม่มีมูลหมาไม่ขี้
ไม่มีมูลหมาไม่ขี้
เออหมาไม่
อ่า
แน่
ขี้เออ
สุภาษิตนี่ไงเออผมก็
อืม
ครับ
เอคือต้องบอกอย่างนี้ว่าหลังอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย นะครับคณะรัฐมนตรีที่ผ่าน นะครับไว้วางใจคณะรัฐมนตรีที่ผ่านมาเนี่ยสังคมก็มองว่าน่า ว่ามันเกิดแรงกระเพื่อมในพรรคพลังประชารัฐมันเป็นการลองกำลังแบบเล็กๆแต่เอาจริง
อืม
ของพรรคพลังประชารัฐเขา
ครับ
นะครับแต่สามปอก็ใช้บารมีของสามปอเนี่ยสยบได้
อืม ครับ
เขาเรียก แยกปลาออกจากน้ำ
เออ
ครับค่อยๆชักฟืนออกจากเตาไฟ
ครับ
จนจนไฟมันสงบ ใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วตอนหลังเนี่ยก็ไม่รู้ ลุงตู่ไปกินดีหมีมาจากไหนไปเป่า
ครับ
เป่าไฟในเตาฟุ้งขึ้นมาอีกไง
เออ
ก็ปลด ซะสองรัฐมนตรีไง
ครับ อืม
นะแล้วก็ลุงป้อมก็โกรธนะครับอันนี้ยืนยันได้ว่าในส่วนของแหล่งข่าวภายในพรรคผมยืนยันว่าลุงป้อมโกรธมาก
ครับ อืม อืม
นะครับแม้ว่าลุงป้อมจะบอกว่าไม่มีอะไรแต่ลุงป้อมก็โกรธไง
ครับ อ่าฮะ
เอาปลดขุนพลซ้าย
ครับ อืม
นะครับกระเป๋าสตางค์ของพรรคด้วยแต่จะเป็นกระเป๋าสตางค์ของตัวเองหรือเปล่าไม่รู้
ครับ อืม
แต่คนหนึ่งอ่ะ นะครับเป็นฤาษีเลี้ยงฝูงลิงของให้ลุงให้ลุงป้อมเขาอ่ะก็บอกไม่เป็นไรก็ยังทำงานอยู่เหมือนเดิมตอนแรกทุกคนก็คิดมันน่าจะไปกันใหญ่
ครับ อา อะฮะ
แต่ปรากฏว่าพอพูดถึงพอมันมีเรื่องของการเลือกตั้งอบตออกมาการเลือกตั้งท้องถิ่น
อืม ครับ
ร้อยตำรวจธรรมนัสเลขาธิการพรรคก็บอกไม่มีปัญหาลุงป้อมได้โอกาสทำงาน
อืม ครับ
ก็ยังจะไม่ย้ายไปไหนยังรักบ้านหลังนี้
อืม
แล้วก็จะดูแลเรื่องการเลือกตั้งท้องถิ่นให้กับพรรค
ครับ
และยืนยันพรรคจะส่งคนลงสมัครแน่ระดับอบตแล้วตอนนี้กำลังเล็งเรื่องของ
เออ ครับ อืม
กำลังเจรจากันอยู่ว่าผู้ว่าการจังหวัดจะเป็นใครผู้ว่าการจังหวัดกรุงเทพมหานครจะเป็นใคร
ครับ อา อ๋อ ครับ
จะ
อา
พรรคว่าลง ลงเขาเรียกว่าลงอิสระแต่สนับสนุนโดยพรรคพลังประชารัฐกำลังอยาก
อืม
นิยมกันอยู่
ครับ
นะ
เออ
ทุกคนก็บอกมันไม่น่ามีอะไรในกอไผ่แล้ว
เออ
ทุกอย่างมันจบ แต่คุณศักดิ์ชัยพี่ทวีและท่านผู้ชมพอฝนลมมา
ครับ ครับ
มรสุมมาปรากฏมันมีหน่อไม้เสียบแทงขึ้นมาในกอไผ่
<laughs> เป็นยังไง ต้องอธิบายแล้วคุณสุปัน
คือตอนแรกเนี่ย
หน่อไม้นี่กินอร่อยนะ
สุภาษิตไทยเราบอกไม่มีอะไรในกอไผ่นะครับไม่มีในกอไผ่ทุกคนเอ้ยไม่มีอะไรแต่พอฝนมาไง
<laughs> เออ ครับ อืม
ช่วงที่พายุเข้า
ครับ
มรสุมเข้าใช่ไหมฝนตกก็
เออ
ดีดีๆอ่ะ
ใช
ปรากฏมีหน่อหน่อไม้หมู่ขึ้นมากลางกอไง
่ เออ ครับ อืม
ใช่ไหมฮะก็เจอบทโอโลมปฏิโลมสวมกอดกันเข้าไปก็บอกไม่มีอะไร
อืม
ไอ้หน่อไม้ที่ว่าจะเจริญเติบโตเป็นกอหยักเป็นไผ่เสียดกอมันกลับกลายเป็นเขาเรียกว่าหน่อตับเต่า
ครับ อืม
คุณศักดิ์ชัยอยู่ชัยนาทเนี่ย
อะฮะ
อาจจะไม่เข้าใจคำว่าไอ้หน่อตีนเต่าหรือหน่อตับเต่าแบบผมกับพี่ทวีนั่นคือหน่อไม้หน่อเล็กๆอ่ะ
ครับ อืม
คือมัน
อะฮะ
แต่แรกมันคิดมันจะใหญ่แต่มันแกนออกมาเขาเรียกว่าเป็นไอ้นั่นตีนเต่าอ่ะคือมันจะเล็กก็ตีนเต่าอ่ะ
อ๋อแล้ว แล้ว แล้วใช้ตัดหรือขุดเอา เอามากินเนี่ย
ก็คือก็คือขุดเอาแต่มันไม่มันไม่ได้เนื้อได้น้ำอะไรไงมันเล็กมาก
อ๋อครับ ครับ อะฮะ
นะ เขาก็โอ้น่ามีอะไรละเอ๊ะแต่อยู่ดีๆ
เออ เออ
พอฝนจะมรสุม
อืม
จะทิ้งช่วง
อืม
ปรากฏว่ามันมีภาพ
ครับ
นะครับพลังประชารัฐเอ๊ะพลังประชาประชารัฐเนี่ยผม
รัก เออ ๆ
เอรอเรือนะไม่ใช่ยอยักษ์นะนะ
<laughs>
แยกไปที่ไปแยกไป เยี่ยมพี่น้องประชาชนที่เพชรบุรีนะ
ครับอา
อยุธยานะ
ครับ
เออ ก็เสือเฮ้ยอย่างนี้แตกกันแน่นี่ว่า
อืม
อีกคณะหนึ่งสองปอไปทางหนึ่งสองปอผู้น้องไปทางหนึ่งปอผู้พี่ไปทางไปกับกลุ่มก้อนคณะเขาเป็นชุดใหญ่เลย
ครับ ครับ เออ ครับ อืม
เออก็บอกเอ๊ะ นักวิเคราะห์ก็บอกว่า เอ๊ะสงสัยไอ้ หน่อตีนเต่าที่ว่าพอมันได้ได้ได้
เออ ใต้น้ำ
อ้ำได้อะไรมามันจะกลายเป็นเติบโตเป็นไผ่เสียกอขึ้นมาแน่
ครับเออเออ
ใช่ไหมตอนนี้ทุกคนก็จับตาดูกันใหญ่เชื่อมโยงนี่เชื่อมเชื่อมโยงนี่พอมาถึงเรื่องของเอ้ย ประชุมพรรค
อ่าฮะ อืม
ก็มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างอีก
ครับเออ
คราวนี้นักวิเคราะห์ก็เอาใหญ่เลยเอ๊ะขาใหญ่สุโขทัยที่คุณศักดิ์ชัยเพิ่งไปเยือนมา
อืม <laughs>
ผมนึกบอกว่า เอ๊ะแกแกยังจะมีบทบาทอยู่หรือเปล่าที่คุณศักดิ์ชัยบอกเขาจะไปชุดใหญ่เนี่ยชุดไหนมันจะ
เออ อ่าฮะ
คือมันต้องดูใหญ่ใหญ่ด้วยนะใหญ่ว่าใหญ่ครับ
ครับ
A ครับ
เออ
B ครับ C นะ
โอ้โหนี่นี่เดี๋ยวเอ่อแฟนๆที่เป็นสุภาพสตรีฟังแล้วรู้สึกหวาดเสียวเราไม่ได้หมายถึงตรงนั้นนะ
ไม่คือระดับเกรดไง
ครับครับ
คือคุณอาจจะบิ๊ก
ใหญ่ระดับ A B C ครับ A ครับ B เดี๋ยวเดี๋ยวเขานึกว่าเราเรามามาเล่นอะไรเสียวๆครับ
คุณอาจจะ เออ เออ คุณอาจจะบิ๊กในสามมิตรใช่ไหม
เออใช่
แต่สามมิตรตอนนี้บิ๊กจริงหรือเปล่า
อืม
แล้วก็
อ่า
ตำแหน่งประธานที่ปรึกษาพรรคก็โดนสอยไปแล้ว
ครับอืมประธานยุทธศาสตร์พรรคเออ
แล้ว เออประธานยุทธศาสตร์พรรคผมบอกเอ๊ะแล้วตกลงเนี่ยมันทีมที่แบบไป คณะใหญ่เนี่ยใช่ไหมบิ๊กเนี่ย
อืม ครับ
ระดับบิ๊กบิ๊กต้องไปเนี่ยยังบอกไงว่าไปไหน
นะฮะ
<laughs> บิ๊กไซ
<laughs> ไปไหน
ไซเอไซบีไซซีใช่ไหม
ครับเออ
มันก็ต้องพอมาดูเสร็จเฮ้ย
อืม
เขาบอกสายทหารมา
อืม ครับ
ก็ไปคุยกันใหญ่เลยปรากฏว่าสายทหารนี่ผมไม่ธรรมดา
อ่าฮะ
นายพลคนนี้ไม่ธรรมดา
ครับ
นะครับแล้วก็นอกจากจะเป็นนายพลคนนี้นอกจากจะซี้กับร้อยเอกแล้วเนี่ย
อืม
ก็ยังเป็นมือการข่าวด้วย
ครับ
แต่ก่อนทำงานกับสามปอมาแต่ตอนนี้ก็เลือกที่จะอยู่กับปอผู้พี่
อืม ครับอือฮึ
ใช่ไหมฮะมันก็เลยเกิดคำถามว่าเอ๊ะแล้วตกลงเขาจะเล่นอะไรกันสิ่งที่คุณปัจจัยถามมาสิ่งที่แฟนๆรายการเสาเสวนาเราเออเสาเสาแฟนรายการชวนหาเรื่องเราจับจ้องมาเนี่ย
อืม อืม ครับ
เฮ้ยสื่อคิดไปเองหรือเปล่า
อ่า
ก็อาจจะเป็นไปได้แต่ถ้าไปเทียบเคียงปรากฏการณ์ ล่องมรสุม
อืม
แล้วก็เรื่องของหน่อไม้
อืม
นะครับแล้วก็ หน่อตีนเต่าที่ผมว่าเนี่ยมันก็ไม่ธรรมดากันนะ
ครับ เออ
พอฝนทิ้งช่วงได้แดดหน่อยมันอาจจะเติบโตเป็นไผ่เสียดกอก็ได้ไผ่เสียดกอืมาเพราะมันไผ่เสียดกอแล้วคราวนี้กอมันคับแล้วมันไปไม่ได้แล้วนี่ไง
อืมอ ม ครับ อ่า
แล้วมันจะเกิดไผ่ลอดกอไง
อ่า ครับเออเป็นยังไงอีก
คือมันแทงยอดขึ้นมาไอ้ไผ่เสียดกอมันจะแทงขึ้นมาไม่สนใจใครคุณจะโดดเด่นเป็นสง่าอยู่
อืม
ครับเออเออ
อยู่ อยู่เฉพาะหน่อหน้าหน่อที่คุณได้น้ำเลี้ยงดีไง
ครับ
คือนี่ไผ่ที่มันเติบโตไม่ได้มันก็ต้องลอดออกมาทางกอก็ต้องเลื้อยไปทางดินบ้างออกไปทางกลางกอ
เอออ๋อครับ
แฟนรายการเสาแฟนรายการชวนหาเรื่องที่เป็นคนคนบ้านนอกคอกนาแบบพวกผมแบบพี่ทวีเนี่ยเข้าใจว่าคุณศักดิ์ชัยโตมาจากชัยนาท
ครับ อืม ครับ
ประเภทอยู่ในเมืองเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจเรื่อง ต่อ
<laughs>
เรื่องไผ่ตีนเต่า
แต่แต่ผมผมผมเล่นน้ำน้ำโคลนจับปลาช่อนในนาอย่างที่ภาพที่อยู่ข้างหลังคุณสุปันนะ ผม
<laughs>
ผมผมก็ไปไปมุดมุดดินมุดโคลนเหมือนกันนะ
เออ
ครับ
เนี่ยมันมันก็เลยเกิดให้เกิดอะไรขึ้นมันเลยมีคำถามไง
เออ อ่าฮะ
ซึ่ง ไหนๆก็ไหนๆมาแล้ว
อืม
คณะที่จะไปสุโขทัยเนี่ยผมคิดว่ามันจะเป็นตัวอธิบายปรากฏการณ์
ครับ อือฮึ
ว่าไปชุดไปไปคณะใหญ่เนี่ยคณะไหนไป
อืม ครับอืมฮึ
แล้วในไปอาจจะไปยี่สิบแต่ในยี่สิบนั้นอาจจะไม่มีดาวเด่นเลยก็ได้อาจจะไม่มีในส่วนของแบบบิ๊กบิ๊กเลยก็ได้
อืม อ่า ครับเออ
มันมันมันจะเป็นตัวอธิบายปรากฏการณ์ที่ชัดเจนมากขึ้น
ใช่ใช่ใช่
กับ ช่วงนี้ผมผมผม
อ่าฮะ ครับ